เรื่องต่อมาก็ยังอยู่กับเกษตรกรนะคะ คราวนี้จะเป็นเกษตรกรผู้ปลูกข้าวค่ะ ต้องท้าความนิดนึงว่าตั้งแต่พฤศจิกายนปีที่แล้วเนี่ยคณะรัฐมนตรีได้อนุมัติในหลักการโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต หกสามทับหกสี่ อนุมัติในหลักการให้วงเงินรวมทั้งสิ้นเนี่ย ห้าหมื่นหกพัน ล้านบาท แต่ว่าได้จัดสรรวงเงินให้ครึ่งหนึ่งไปเบื้องต้นแล้วนะคะ ก็คือ สองหมื่นแปดพัน ล้านบาท เพื่อสนับสนุนต้นทุนการผลิตแก่เกษตรกรผู้ปลูกข้าวในอัตราไร่ละ ห้าร้อย บาท สูงสุดไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ หรือไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทต่อครัวเรือน คือในหลักการเนี่ยจะให้ไร่ละ หนึ่งพัน บาท แต่ว่าจ่ายเบื้องต้นไปแล้วครั้งหนึ่งคือ ห้าร้อย บาท ในวันนี้เนี่ยครม.ก็เห็นชอบที่จะจ่ายอีกครึ่งหนึ่งที่เหลือก็คืออีก ห้าร้อย บาทต่อไร่สูงสุดไม่เกิน ยี่สิบ ไร่นะคะ หรือไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทต่อครัวเรือน ก็เป็นการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวที่อาจจะได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิดระลอกใหม่นี้นะคะ ซึ่งงบประมาณที่อุดหนุนในครั้งนี้ก็อีก สองหมื่นแปดพันสี่สิบหก ล้านบาท ก็ทำให้จากเดิมที่อนุมัติในหลักการไป ห้าหมื่นหกพัน ล้านบาท ครั้งนี้ครม.ก็อนุมัติได้ครบแล้วค่ะ ก็คือไร่ละ หนึ่งพัน บาท อีกเรื่องหนึ่งก็ที่เกี่ยวข้องกับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะคะ คณะรัฐมนตรีก็ยังได้เห็นชอบที่จะจัดสรรงบประมาณรายจ่าย ปี หกสี่ งบกลางเนี่ยนะคะ จำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบแปดจุดเก้า จุดเก้าห้า ล้านบาทเนี่ยสำหรับโครงการชดเชยดอกเบี้ยให้ผู้ประกอบการค้าข้าวในการเก็บสต็อกของปีการผลิต หกสิบ ทับหกหนึ่ง แล้วก็ปีการผลิต หกหนึ่งทับหกสอง นะคะ ซึ่ง เอ่อ อันนี้ก็เป็นการจ่ายตามนโยบายที่จะรักษาเสถียรภาพ เอ่อ เสถียรภาพราคาข้าวเปลือก แล้วก็เพิ่มสภาพคล่องให้กับผู้ประกอบการค้าข้าวในการดูดซับผลผลิตข้าว ยอดรวมที่จะอุดหนุนตรงนี้ก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบแปดจุดเก้าห้า ล้านบาทค่ะ